สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะครับผมกำพบกับผมอีกแล้วครับผมช่องอ่าหาอยู่หากินตามวิถีบ้านๆนะครับผมวันนี้จะพาพี่น้องไปหางมหอยปังนะครับผมหอยปังนี่ถ้าเกิดเป็นแถวบ้านผมนี่คือหายากแล้วครับผมแต่ว่าทางบ้านพี่น้องมีบอกกันใส่คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผมแต่ทางบ้านผมนี่อ่าเริ่มหายากแล้วกันหน่อยลงครับผมมื่อนี้นี่ครับผมข้างในมันเป็นสระเก่าครับผมสระเก่าสระโบราณครับผมที่ยังมีหอยปังอยู่ครับผมที่ว่าน้ำน้ำธรรมชาตินี่เขาจะเข้ามาถึงครับผมถ้าเกิดน้ำธรรมชาติถึงก็คือว่าเชอรี่จะมากำนาดแล้วก็มากัดหอยปังตายนะครับผมทำให้ อ่าธรรมชาติดั้งเดิมหอยปังที่ว่าดั้งเดิมกะสูญพันธุ์หายไปนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมแต่เป็นรุ่นต้องการครับพี่น้องว่าเขาจะได้หอยปังไปอ่าเฮ็ด หอยต้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดให้พี่น้องได้เบิ่งครับไปเลยครับผมไป มื้อนี้มากับเจจูดนะครับ นี่พี่น้องไข่หอยปัง มันมีคนมาหาไปแล้วเหรอ นี่ไข่หอยปังเต็มเลยพี่น้องนี่เห็นป่ะ โอ้ยคือมีหวกปะหวกกินได้ปะนี่ บ่เป็นหวกเขียดปลาแล้วนี่เนี่ยหวกไอ้หวกเขียดเนี่ยกินได้อยู่เนี่ยหวกเขียดปลากินได้ปะวะ
มันกินอะไรมันรู้เหรอ
เอาบ่ สูบหาหอยปังหาอีกกระปู
อืมอีก
นี่เด้หอยปังนะพี่น้อง ย่างใส่บ่เบิ่งนี่
โอ้ก็หาที่ละ
หายากเติบอยู่เด้อพี่น้อง คู่มือนี่ ไก่ดับแนวสูญพันธุ์หมดละ หอยปังอะไร หอยปังบ่ได้เฮาหาใจอีกกระปูนี่นะครับ มีเลขวะนะเบิ่งเลขดิ
โอ้ สามห้า
นี่ เดี๋ยวครับกระปูเออกัดนี่กู เออเอออุ้ยกำไงกำไงเออเออรีบรีบรีบ เออปล่อยปล่อย เออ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  เฮียปล่อยเอาเอามาดิ เออเออแบงบ่ปล่อยอีก เออเออ ไปดิ เออโอ้ย เบิ่งมันหนีบแม่มันนี่ ได้หอยปังตายไปนี่ตายไปโอ้ได้อยู่นี่ นี่ปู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 ไปไหนแล้วไปนี่ นี่ อ๋อนี่ปูนมเพิ่งลอกคราบ นี่ พี่น้องหูจักปูนมบ่ครับเคยเห็นบ่ปูนม เขาจะเพิ่งลอกคราบหรือโตเขาจะนิ่มๆนะครับนี่ กระปู ก้างเขาสีนิ่มๆเลยครับนี่เพิ่งลอกคราบไม่ไหมเห็นบ่ ซุปแป้งทอดเลยครับผมนี่ นี่ได้แล้วพี่น้องหอยปังตึ๊บนี่ นี่เห็นไหมครับนี่ หอยปังหอยปัง หาดีๆครับพี่น้อง ไม่สีกลมกลืนกันเลยครับสีเปรียบหอยปังกับ สีน้ำเนี่ยหมายอีกหมายต่อไปเลยครับผม หมายเลยอยู่บ่ไกลกันครับ เห็นปะ โอ้ดีเด้นั่นเด้ อีปูก็มีนี่จูอีปูปู
ได้
นี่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 
เห็นปะ
นี่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยหอยปังอ่ะนี่ครับพี่น้องอีปูปูใหญ่
เอาหอยปังมาเลยนะ
นี่ไปโอ้ยปังโอ้ยปังนี่หอยปังไหนเนี่ย
คุณน่ะร้อยร้อยองค์ลงอยู่เชลี่ก็เอา
โอ้ยเชอรี่นะ ห่วยเวลากินมันจะหูหรือโอ้ยปังปังอ๋อนี่ปังปังก็มีเชอรี่ก็มีนี่นี่ครับพี่น้องอยู่ตรงกันเลยครับนี่นี่
เบิ่งปากมัน
เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ้งครับเดี๋ยวซูมให้พี่น้องได้เบิ้งคักๆนี่พี่น้องลักษณะความแตกต่างนะครับผมระหว่างหอยปังกับหอยเชอรี่นะครับผมอันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับนี่นี่หอยเชอรี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ครับเป็นร่องเข้าไปปากใหญ่ก้นตัดหอยปังปากเรียวนี่หอยปังมันจะมีปากแบบนี้ครับนี่หอยปังจะเป็นแบบนี้ก้นแหลมนี่เบื้องก้นนี่ครับเห็นไหมก้นแหลมนี่ก้นตัดนี่นี่นะครับอันนี้กินได้กินได้ทั้งหน่วยไอ้ต้องกินได้คือกันแต่ต้องเอาตาออกนะครับนี่คือหอยเชอรี่ alien species เฮ็ดให้หอยปังพื้นบ้านเขาตายครับผมสูญพันธุ์แล้วตันบ่มีเลยนะ
เขามาหาหมอหมอจะเขามาหาหมอมาหาแต่หอยเชอรี่นี่หอยปังอาปากตัวเองอยู่บ่ดูปากบานปึ้งซึ่ง
โอ้นี่นี่นี่เห็นไหมครับนี่หอยปังซูมหนึ่งครั้งสองครั้งเห็นปะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไม้เบิ้งครับพี่น้องหอยปังอึ๊บไปแล้วนี่เกือบไปใส่ละนี่เกือบนี้จากเกือบบริโตตัวนี้นี่ครับผมลวกกินต้มกินกี้กินนะครับสมัยตีมันหลายหลายเลยครับพี่น้องน้ำฝายน้ำห่วยน้ำหนองน้ำคลองนี่ตั้งแต่ไอเชอรี่มานั่นแหละครับผมเขาแทบจะสูญพันธุ์เลยครับผมหากินก็ต้องมาหาแบบนี้นะครับนี่น้ำปลาน้ำอย่างสินี่ครับผมเป็นปลาทึบแบบสี่ครับผมนี่ที่ว่าหน้ามันเข้าถึงได้ยากมือที่ว่าบ่เอาคือเห็นหลายอยู่นี่ซาเอาน้ำมันสี่ครับผมนี่นี่นี่เห็นป่ะนี่นี่ครับผมนี่เห็นไหมครับซาเอาน้ำไอ้นี่จะเป็นไอ้พวกเศษใบไม้พวกเศษไอ้ที่ว่ามันไอ้ตกลงมาจากต้นไม้ครับผมพวกเศษกิ่งก้านพวกนี้ซาเอาตามคันไตมันครับนี่ได้สองตัวแล้วพี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ตัวนึงนี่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  นี่นี่มันจะอยู่ไต่น้ำไต่น้ำไอ้นี่ครับผมนี่ สามตัวละ เสา นี่ลองฟ้าบ้างครับผม ถ้าถือโตก็ยังตึกตึกเลยแหละ ครับนี่นะครับ เสา มีปะนี่นี่นี่ นี่ นี่ได้รับนี่ นี่ครับ สี่ตัวเลยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย ซาเอา นี่นี่ นี่เดี๋ยว หาตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับผมซาเอาหมองเดียวได้ หาตัวเลยพี่น้อง นี่ ซาเอา หอยปังล้วนๆ
เนี่ยนะตัวน้องเสียน
เชลลี่ทิ้งรถนี่ ไหน โอ้โหหูแปรๆแบบนี้ แต่ว่ามันเก่าแล้วครับนี่ นี่หูแปรสิผมพี่น้องเคยเห็นป่ะนี่ หูแปร แต่มันเก่าแล้วครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดหูใหม่เนี่ยคือตัวนี้มันจะแปลนหมดเลยครับผมมองเขาขึ้นลงก็แสดงว่าเป็นเก่าครับเป็นของเก่า ก็ถือว่า ได้รุ่นอยู่ครับ <laughs> รุ่นทุกบาทย่างกันแหละครับพี่น้อง <laughs> บนรุ่นแต่หอยนะครับ รุ่นทุกบาทย่าง ของแซ่บหากินยาก ลำบาก เนี่ยแหละครับ ย่างขาไปเองใส่ถั่วนะพี่น้องเนี่ย มันขึ้นที่หลัง เออ นี่สองตัวครับนี่อีกตัวนึงพี่น้องนี่ นี่นะครับ มันขึ้นที่หลังครับผม ตอนย่างหามันจะขึ้นที่หลัง ต้องหาน้ำปลาน้ำปลาแบบนี้ครับถึงจะได้กิน นี่เด้หอยมันอันนี้ นี่เด้ที่ว่ามันนี่นี่ออกจากไข่มา หอยหน่อยครับผม อันนี้ก็ประมาณหอย อนุบาลครับผม หอยอนุบาล เอามันได้ได้เข้าโรงเรียนเนาะหอยอนุบาลหน่อย เห็นไหมครับพี่น้องนี่หอยหอยปังกำลังไข่ นี่ นี่ครับผม นี่ครับผม แต่เขาจะบอกเอาเขาเลยครับผมเขาจะปล่อยเขาเลย ฮะ เอาอยู่บ่ โอ้ยปล่อยมันไข่ก็ไปยัง นี่ครับผม หอยปังเขากำลังไข่ครับผมนะครับนี่ ขาบหาดูยากหอยปังกำลังไข่ ไปครับผม ให้มันแพร่พันธุ์นักกลไปได้ดอกโอ้ยมึงก็ได้เว้ย ตัวหน่อยแค่อันหนึ่ง
ตัวหน่อยใช่ไหม
อีเด้ เจจูบอกตัวไหนทำมันก็เอาตัวสำนี พอได้ดีนะครับพี่น้อง เบิ้งครับผมทางไป แล้วหลายคนถามว่าเจจูเป็นผู้ใด เจจูเป็นผู้สาวเป็นพี่สาวคนใหญ่ผมนะครับ พี่สาวคนใหญ่ เอ้า มีหอยปลาเข่าเหรอ เอ้า อืมยอดทงนาพี่น้อง โอ้โหผลงานครับมันนี่
โอ้ ตายเลยวะ
อืม
โอ้
นี่ปูนิ่มยังวะปูนิ่มนี่ยังวะ
โบโบเอามาเหรอวะเอาไม่ไม่เลย
อ๋อนี่เป็นอย่างนี้
โอ้ นั่นเลย
มันโดนเขากิน นี่ครับผมผลงานเดี๋ยวแยกกัน แยกพวกดิ
เดี๋ยวตัวนี้กัน ล้างไว้
พอได้กินครับผม อันนี้น่าจะเป็นไอ้หอยมัธยมครับผม อันนี้หอย
เอาไปแซ่ออกเนาะ
หอยมหาลัยหอยแม่ห้าง
มันตายไปนี่เอาเอาหลุดสามทิศ
ไม่ห้างแม่ใหม่
หลุด
มีหลายไส้ครับผม
หลุดอ่ะ
อืม นี่ก็มีปูครับผมเดี๋ยวมาอ่อง มีปูอ่องกัน
ดองอืม มันใหญ่เนาะ น้องมันใหญ่ เอาเห็ดปูไปดู
พากินปูไหมครับ
จับปู
มาแล้วครับพี่น้อง หอยปังครับ นี่ หอยปังจับเลยวันสดๆเลยครับ ใส่กับตำสมหุ่งครับผม อืม ใส่มาครับโดนได้แบบนี้ปูกิน โอ้โหมันเป็น ครับ อืม นี่คือมันปู แม่โอ้โหเลยหอมน้ำปู ครับผมบ๊ายบาย